เรื่องย่อละครเรื่องไฟน้ำค้าง EP ที่ 32 ออกอากาศวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7HD กด 35 ภีมรับบทโดย ยูโร ยศวรรธน์ ได้บอกกับยศซึ่งรับบทโดย ภัทรพงศ์ เวศกามี ว่าเขาสงสัยว่าสุภางค์ซึ่งรับบทโดย ภัสสร บุณยเกียรติ อาจจะเป็นคนบงการให้วาสุฆ่าแม่ของเขา ในขณะที่สุภางค์ไม่พอใจกับผลพินัยกรรมที่ได้รับ จึงได้คิดจะกำจัดแก้วลดา ซึ่งรับบทโดยกชกร นิมากรอีกครั้ง ส่วนวีกิจซึ่งรับบทโดยสันติราษฎร์ กุลนพเกียรติ รู้ว่ายากที่พลับพลาซึ่งรับบทโดยมุกดา นรินทร์รักษ์ จะกลับมาเป็นครอบครัวของเขาอีก แต่เขาจะไม่มีวันยอมแพ้ภีมเรื่องพลับพลาเด็ดขาด ทางด้านอุษาซึ่งรับบทโดยปริตา ไชยรักษ์ สงสัยว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์จึงแอบฝากคนใช้ให้ไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาให้ ในขณะที่พีท พีรพันธ์ จึงเจริญพาณิชย์ ก็สงสัยอุษาที่ทำท่าทางเหมือนมีความลับปิดบังเขาอยู่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมได้ในไฟน้ำค้าง EP ที่ 32 ออกอากาศในวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ และปักหมุดรับชมสดทางช่อง 7HD กด 35 ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:30 น.และรับชมย้อนหลังในเวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI